คนที่แสนดีเกินไปส่งผลเสียต่อกายและจิตใจ หัดพูดคำว่าไม่ชีวิตจะดีขึ้นเป็นกอง บางครั้งคุณต้องใช้เวลาเพื่อตัวเองบ้างนะ คุณเป็นคนที่แสนดีคอยนึกถึงคนอื่นอยู่เสมอหรือไม่ ไม่ว่าคนอื่นจะเรียกร้องหรือขอความช่วยเหลืออะไร คุณก็จะรับปากอยู่เสมอ ดูเหมือนว่าคุณไม่เป็นตัวเองนะครับ คนที่ปฏิบัติต่อผู้อื่นด้วยความเมตตากรุณามากเกินไป จะโดนมองข้ามความสำคัญ โดนดูถูกบ่อยกว่าคนธรรมดา คนที่แสนดีนั้นจะมีจิตใจที่อ่อนโยน มองคนข้างๆด้วยความอ่อนไหว รู้สึกสงสาร และอยากจะช่วยเหลือตลอด ไม่สามารถยึดติดกับความคิดของตัวเองได้ เพราะพวกเขากลัวถูกกีดกัน โดนรังเกียจ และไม่เป็นที่ยอมรับของคนอื่น คนที่แสนดีจะได้รับการยอมรับจากผู้อื่นชั่วคราว เนื่องจากการช่วยเหลือที่เขามอบจะรู้สึกด้อยค่า หากไม่มีใครมาขอความช่วยเหลือ หากช่วยเหลือไปบ่อยครั้ง และไม่เป็นที่พอใจ เขาก็จะฝืน ปัจจัยต่างๆ เช่นความสัมพันธ์ในครอบครัว ความเชื่อทางศาสนา ล้วนแล้วสามารถนำไปสู่กลายเป็นคนที่แสนดีได้ ปัจจัยต่างๆ เช่นความสัมพันธ์ในครอบครัว ความเชื่อทางศาสนา ล้วนแล้วสามารถนำไปสู่กลายเป็นคนที่แสนดี ความสัมพันธ์ที่ไม่แข็งแรง หรือความเชื่อที่มากเกินไป อาจจะนำไปสู่ความเบี่ยงเบนต่อความคิด และเลยคุณสมบัติของตัวเอง เพราะคนประเภทนี้จะแก้ปัญหาให้กับคนอื่นเสมอ จะให้เรื่องของตัวเองวางไว้เป็นอันดับสุดท้าย ที่จริงแล้วการกระทำแบบนี้ไม่ดีต่อสุขภาพกายและสุขภาพจิตเลย ยิ่งถ้าคนอื่นที่ชอบเอาเปรียบก็คงจะแย่แน่คนที่แสนดีมักจะลงมือทำมากกว่าคนที่พูดประจบสอพอ พวกเขาทุ่มเทจนคนข้างๆต้องออกมาห้ามปราม ปัจจุบันผู้คนผลักดันคุณค่าทางศีลธรรม ความรู้สึก ความเคารพ การมีส่วนร่วมและสามัคคี ยึดหลักที่แสนดีมักจะมองแบบนี้ รอบคอบดี เอาใจผู้อื่น เติมเต็มความสุข มันดีจริงหรือ คนที่แสนดีควรจะอดทนมากขึ้น สร้างความเชื่อมั่นให้กับตนเองหน่อย หากคนรอบข้าง มีเพื่อนที่แสนดีก็ควรช่วยเหลือเขาบ้างนะ เรียนรู้ที่จะพูดคำว่าไม่ เพราะนี่คือคำพูดที่สำคัญมากๆ เมื่อเผชิญกับหน้าคำขอที่ไม่สมเหตุผล อย่าเพิ่งหดหู่และตอบตกลงไป เรียนรู้ที่จะปฏิเสธบ้าง เพราะการปฏิเสธทำให้ชีวิตคุณเยี่ยมยอดมากขึ้น